อาจจะมีคนพูดว่าทาง CEO ณวัฒน์ของทางมิสแกรนด์ดวงตกหรือเปล่าช่วงนี้นี่มีดราม่าถาโถมกันเข้ามาเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของ มิสยูนิเวิร์ส เองอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเจอกับทางคุณกันต์จอมพลังด้วยเช่นกันพอถาโถมมาแบบนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะเจอเรื่องของหุ้นด้วยครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับหุ้นที่ร่วงลงกว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีสาเหตุเป็นเพราะอะไรติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ครับ ผมจะขอไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าของทาง CEO ณวัฒน์แล้วกันเนี่ยนะครับคนน่าจะมีการพูดถึงกันไปเยอะแล้วแต่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นมิสแกรนด์หรือว่า MGI กันบ้างเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนแรกโอ้โหคนถาโถมเข้าไปซื้อมากในระยะเวลาประมาณสามเดือนเนี่ยนะครับ หุ้นพุ่งขึ้นกว่าประมาณสิบสองเด้งหรือว่าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับจากเริ่มต้นเนี่ยนะฮะที่ ไอ พี โอ เข้าตลาดไปในช่วงของเดือนธันวาคมปีหกหกครับตอนนั้นเนี่ยราคาตั้งขายอยู่ที่กว่าประมาณห้าบาทนั่นเองเนี่ยนะครับแล้วในระยะเวลาสามเดือนพุ่งขึ้นไปเยอะเลยนะครับไปอยู่ที่ประมาณหกสิบสามบาทกว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดฮะซึ่งผลตอบแทนเนี่ยนะครับกว่าประมาณสิบสองเท่าครับตอนนั้นมีแต่ข่าวดีเข้ามาว่าขายได้รายได้ดีบ้างนะกิจการเรื่องของนางงามเนี่ยนะครับก็เป็นไปตามแผนก็ทำให้หุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมากๆนะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยด้วยปัจจัยตลาดภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีการขายของออนไลน์เนี่ยนะครับที่มีคู่แข่งเข้ามามากก็อาจจะทำให้เรื่องของยอดการขายไม่เป็นผลไม่เป็นไปตามแผนนั่นเองเนี่ยนะครับจนราคาหุ้นเนี่ยสุดท้ายร่วงลงกลับมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกบาทกว่าหรือลดลงจากจุดสูงสุดเนี่ยกว่าประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยไตรมาสสองเนี่ยกำไรเหลืออยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านบาทนะฮะในด้านของผลการดำเนินงานของทาง MGI อยู่ในจุดที่จะต้องดูกันนะครับหลังกำไรของ MGI ในไตรมาสที่สองเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาทลดลงจากปีก่อนกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยผลกระทบจากการเลื่อนปฏิทินการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์และธุรกิจจำหน่ายสินค้าออนไลน์ที่มีการแข่งขันสูงนั่นเองครับแต่ผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกของปีหกแปดมีกำไรสุทธิเก้าสิบสองล้านบาทครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูกันนะครับว่าทำไมหุ้น MGI ถึงร่วงลงไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาหนึ่งปีทำ all time low ต่อเนื่องนะครับโดยการปรับตัวลงของหุ้น MGI เนี่ยคือมาจากสามแกนหลักนะครับที่ค่อยๆสะสมกันจนส่งผลให้ราคาลงต่อเนื่องอย่างที่หนึ่งเลยครับก็คือปัญหาด้านกระแสเงินสดเงินสดจริงเนี่ยไม่เข้ามาแต่ว่าตัว รายได้ที่มีการรับรู้เข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะโครงสร้างของต้นทุนที่สูงกว่าที่นักลงทุนมีการคาดไว้นี่คือปัจจัยที่สองส่วนปัจจัยที่สามครับความนิยมของกระแสที่ลดลงไปนะครับเมื่อวันเวลาผ่านไปตอนที่ MGI ออกมาแรกๆเนี่ยโหหุ้นนี้ถือว่าปังมากนะครับแล้วก็คนก็มองว่าการเติบโตของธุรกิจเนี่ยน่าจะไปได้ไกลเพราะว่านอกจากมีธุรกิจเรื่องของนางงามที่เป็นมิสแกรนด์แล้วมิสยูนิเวิร์สอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือน่าจะมีเรื่องของการขายของออนไลน์นะเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะใช้เรื่องของนางงามเนี่ยนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในการที่จะทำคอนเทนต์ขายของด้วยทั้งหมดเนี่ยสะท้อนในราคาตลาดครับเพราะหุ้นคือการประเมินอนาคตไม่ใช่ปัจจุบันนะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของกำไรโตแต่ว่าเงินสดหายขายได้แต่ไม่ได้เงินสดนะครับจากงบการเงินของปีหกแปด บริษัทมีกำไรสุทธิเก้าสิบสองล้านบาทแต่ในเวลาเดียวกันกระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะครับก็คือเงินสดจากกิจกรรมหลักของธุรกิจเนี่ยปรากฏว่าติดลบอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านบาทแล้วก็อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเออมีกำไรในกระดาษหรือเปล่าแต่เงินสดจริงที่หมุนเวียนในระบบเนี่ยปรากฏว่าลดลงนะฮะสาเหตุอาจจะมาจาก ขายของแล้วเก็บเงินจากลูกค้าช้า มีสต็อกสินค้าคงค้างเยอะหรือเปล่าหรือว่าใช้เงินทำการตลาด จัดกิจกรรมมากจนเกินไปหรือเปล่านี่คือคำถามนะฮะแล้วก็เมื่อเงินสดในมือไม่เพียงพอบริษัทอาจจะต้องกู้เงินมาใช้หมุนกิจการก็ทำให้หนี้สินเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ อย่างที่สองครับก็คือเงินสดในมือเทียบกับหนี้หมุนเวียนต่างกันหลายเท่า ณสิ้นเดือนมิถุนายนปีนี้เงินสดคงเหลือในมืออยู่ที่สี่สิบสองล้านบาทเท่านั้นนะครับแต่มีหนี้สินหมุนเวียนก็คือหนี้ที่จะต้องจ่ายภายในหนึ่งปีเนี่ยสูงถึงกว่าประมาณสองร้อยเก้าสิบสามล้านบาทแปลว่าบริษัทมีเงินสดไม่ถึงหนึ่งส่วนเจ็ดของภาระหนี้ที่ต้องจ่ายอันนี้ถือว่าน่ากังวลเหมือนกันนะฮะเมื่อกระแสเงินสดติดลบบวกกับหนี้ระยะสั้นสูงแบบนี้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็หายไปอย่างแน่นอนครับสามก็คือรายได้เติบโตแต่ปรากฏว่าต้นทุนพุ่งฮะโตแบบเกินทุนเลยแม้รายได้ครึ่งปีหกแปดเนี่ยเพิ่มขึ้นจากสามร้อยแปดสิบเก้าล้านบาทไปอยู่ที่สี่ร้อยสิบเก้าล้านบาทแต่ต้นทุนขายก็พุ่งขึ้นเช่นกันจากสองร้อยสามล้านบาทไปเป็นสองร้อยสี่ล้านบาทแต่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารปรากฏว่าสูงเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทนะสาเหตุหลักๆก็มาจากเรื่องของค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์จำนวนมากนะพวกเรื่องของการ พี อาร์ เรื่องของการบูสต์โพสต์เนาะในโซเชียลมีเดียอันนี้เขาก็ต้องใช้เงินเม็ดเงินเยอะเพื่อที่จะเปิดการมองเห็นให้คนเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้านั่นเองแล้วก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดการเวทีประกวดทีม production แล้วก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายพรีเซนเตอร์และอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเช่นกันนะแม้รายได้ดูเติบโตแต่กำไรขั้นต้นหรือว่าอัตรากำไรเนี่ยกลับลดลงต่อเนื่องกำไรต่อหน่วยบางลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอย่างที่สี่เลยก็คือเรื่องของการพึ่งเงินกู้ฮะไม่ได้ใช้กำไรเลี้ยงธุรกิจนะครับในงบกระแสเงินสดเนี่ยหกเดือนปีหกแปดบริษัทมีเงินสดไหลเข้า ในหมวดกิจกรรมจัดหาเงินเนี่ย บวกไปอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเอ็ดล้านบาท นั่นก็คือบริษัทต้องกู้เงินหรือขอสินเชื่อเพิ่มเพื่อให้มีเงินหมุนเวียนพอใช้แม้ว่าหนี้รวมทั้งหนี้สถาบันและการเงินเจ้าหนี้การค้ายังอยู่ในระดับไม่สูงมากนะครับแต่การที่ต้องกู้เงินต่อเนื่องทั้งที่กำไรดูโตในบัญชีสะท้อนว่ากำไรนั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้จริงห้าก็คือรายได้ส่วนใหญ่พึ่งกระแสระยะสั้นฮะธุรกิจ MGI ก็พึ่งพาเรื่องของการประกวดนางงามครับแล้วก็สินค้าแฟชั่นแล้วก็ความงามก็เป็นโมเดลที่กระแสขึ้นเร็วแต่ก็ลงเร็วด้วยเช่นกันนะครับคู่แข่งก็มากันเยอะสินค้าเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่สินค้าที่ลูกค้าซื้อซ้ำต่อเนื่องก็เลยไม่มีรายได้ประจำฮะ โมเดลธุรกิจที่ต้องใช้กระแสแล้วก็กิจกรรมทางการตลาดตลอดเวลาก็ทำให้บริษัทเนี่ยต้องใช้เงินลงทุนแบบซ้ำๆใส่เข้าไปในการที่จะรักษายอดขายให้คงตัวครับสุดท้ายเงินสดก็ไหลออกมามากกว่าที่มีการคาดการไว้ครับเพราะว่าเป็นสินค้าฟาสต์แฟชั่นนั่นเองนะหรือว่าสินค้าขายน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าบางทีคนก็ซื้อแค่กระแสณเวลานั้นหลังจากนั้นไม่ซื้อยอดมันก็ไม่เข้ามาแบบต่อเนื่องหกก็คือเรื่องของสัญญาณเทคนิคบ่งชี้ขาลงระยะยาวนะครับเมื่อไปดูกราฟหุ้นตั้งแต่ต้นปีหกเจ็ดถึงปลายปีหกแปด เห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นแนวโน้มขาลงเป็นแบบ downtrend นั่นเองลงอย่างต่อเนื่องฮะราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยหลักทั้งหมดปริมาณการซื้อขายลดลงแนวรับสำคัญบริเวณ เก้าบาทแปดสิบ ถูกทะลุไหลลงมาฮะแล้วก็มีโอกาสหลุดแนวรับเดิมที่ หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ก็สะท้อนว่าตลาดขาดแรงซื้อจากนักลงทุนรายใหญ่และสถาบันข้อเจ็ดนะครับก็คือเป็นเรื่องของการหมดศรัทธาในธุรกิจนั่นเองเพราะว่าเมื่อปีแรกหลังเข้าตลาดหุ้นขึ้นด้วยความเชื่อว่า MGI จะกลายเป็นอาณาจักรความงามระดับโลกแต่ผลประกอบการออกมาจริงเนี่ยมันไม่เป็นไปตามนั้นนะพบว่าโครงสร้างธุรกิจยังคงเปราะบางใช้เงินสดเยอะขายได้แต่เงินไม่เข้าฮะแล้วตอนนี้เนี่ยไปมีปัญหาเรื่องของ Miss Universe อีกเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นผลกระทบลูกโซ่ต่อเนื่องมาเริ่มมีแรงขายต่อเนื่องกันมาแปดก็คือไม่มีแรงพยุงจากนักลงทุนสถาบันครับสถาบันการเงินและกองทุนส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงหุ้นที่มีโมเดลไม่แน่นอนรายได้ไม่ต่อเนื่องแล้วก็กระแสเงินสดติดลบต้องอาศัยการโฆษณาเพื่อรักษายอดทีนี้พอไม่มีคนเข้ามาอุ้มเนี่ยนะครับก็ทำให้ธุรกิจนี้อาจจะไม่มีเสน่ห์สำหรับนักลงทุนรายย่อยที่เข้ามาช้อนซื้อในตลาดนั่นเองเนี่ยนะครับภาพจำสามเดือนแรกที่หุ้นพุ่งขึ้นไปนะครับกว่าประมาณสิบสองเด้งก็อาจจะเป็นฝันที่ค้างอยู่แบบนั้นเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะกลับไปได้หรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องเรียกความเชื่อมั่นของธุรกิจนะโดยทางบอสณวัฒน์ CEO นั่นเองนะครับ ติดตามรับชมได้นะครับสำหรับเงินทองของหมูหมูหรือว่า MoneyMumu นั่นเองแล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรใดๆสามารถที่จะแชทเข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นั่นเองครับติดตามรับชมได้กันในคลิปหน้านะครับ